Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยค่ะ และก็อยู่ในช่วงเวลาของการพูดคุยเนอะสวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องเจน
เจอกันอีกแล้ววันนี้จะคุยเรื่องเพื่อน
ค่ะ
เริ่มประโยคแรกเลยได้ไหมคะพี่อีฟว่ายิ่งโตยิ่งเพื่อนน้อยลง
ค่ะ
พี่อีฟคิดเห็นยังไงกับประโยคนี้คะ
มันเป็นสัจธรรม
อืม
ละกันมันคือสัจธรรมที่มันเกิดขึ้นตามช่วงวัยโตในที่นี้คือพอ มันมีความชอบมันมีสังคมใหม่ มันมีสิ่งที่เราต้องทำมันก็จะทำให้ ความสัมพันธ์ของเรามันก็จะเริ่มแคบลงแคบลงการ
อืม
ที่เราจะมีเพื่อนที่เราสนิทหรือการจะมีเพื่อนที่เรารู้ใจมันก็จะน้อยลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม น้อยลง อืม
พี่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
อืมงั้นก็ไม่ได้แปลกที่เราโตแล้วเราจะมีเพื่อนน้อยลงอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่มีคนคบแล้วเจนอะรู้สึกว่าเพื่อนสำหรับเจนอะมันสำคัญมากเพราะเจนรู้สึกว่าเจนใช้เขาเป็น social support ที่แบบจำเป็นสำหรับเจนสุดๆในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะพี่อีฟการที่ถ้าเราไม่มีเพื่อนหรือไม่มี social support มันส่งผลกระทบอย่างไรไหมคะ
อืม ก็คงเป็นคำนั้นแหละว่าเราไม่มีคน support อะ
อืม
สิ่งแรกที่พี่อิมนึกถึงก็คือพอเราไม่มีใคร support ข้างในใจเรามันคงแบบสั่นคลอนมากๆมันคงรู้สึกไม่มั่นคงมากๆมันคงแบบไม่รู้จะอะไรไม่รู้จะยังไงการที่เราไม่มีใคร
อืม
support พี่ว่ามันไม่ใช่แค่คำว่าเพื่อนแต่มันหมายถึงว่าตราบใดที่เราไม่มีใคร support เลย
อ่ะ
ข้างในเรามันจะปั่นป่วนมากแล้วมันจะล้มอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
อันนั้นคือสิ่งแรกที่พี่อิมนึกถึงอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เพราะยิ่งถ้าพูดถึงเรื่องเพื่อนเราลองมองย้อนกลับไปในวัยเด็กอะไรเงี้ยเรื่องนี้สำคัญมากและสำคัญเป็นลำดับต้นๆด้วยแล้วการที่เรามีเพื่อนอ่ะมันเหมือนกับเอ้ยทำอันนี้ด้วยกันไปตรงนี้ด้วยกันแบบโดดเรียนด้วยกันหรือแบบตั้งใจเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
สุดๆอืม
มันสนุก การมีเพื่อนอยู่ข้างๆมันสนุกแล้วมันรู้สึกปลอดภัยมัน comfort ในการที่จะทำทุกอย่างเราจะเห็นว่าเด็กวัยรุ่นชอบทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงหรืออะไรเพราะ
อืม อืม เพราะมีเพื่อน
มีเพื่อนเราก็เลยทำทุกๆคนทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราไม่มีเพื่อนพี่ว่าสิ่งที่มัน
อืม
น่ากลัว พอๆกับการที่แบบเรากลัวผีหรือกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งคือการที่เราไม่มีใคร support เราเลยอะ
อืม
มันคืออะไรที่มันกระทบใจแล้วมันคงทำให้เราแบบเหมือนของเหลวอะน้องเจนเออมันคงแบบโอ้ฝ่อไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะเวลาที่เรามีเพื่อนสนิทหรือเรามีใครสักคนหนึ่ง
อืม
support เงี้ยมันเหมือนกับเรา มีความเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้อะมันรู้สึกมั่นคงจังเลยมันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำแม้วันหนึ่งฉันล้มก็จะมีคน
อืม อืม อืม
แบบว่าคอยหนุนหลังอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ชอบประโยคนึงของหนังสือเล่มหนึ่งที่เคยเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเขาบอกว่าการที่เรามีใคร support เรามี social support ที่ดีอะ
ค่ะ
แม้วันหนึ่งที่เราล้มอะมันก็จะเหมือนเราล้มในทุ่งหญ้า
อืม อืมที่สุดเลยพี่อีฟโอ้
อืม มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้เจ็บแต่น้อยจังแล้วเราก็จะค่อยๆมีแรงกลับมายืนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า อืม อืมพูดถึงเรื่องนี้จะนึกถึงประสบการณ์ของตัวเองตอนที่เราแย่มากๆดาวมากๆเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เรายังแบบไม่รักตัวเองเลยอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนนะก็แบบอุตส่าห์เจนก็จะย้ายกลับไปอยู่ที่อื่นใช่ไหมคะเพื่อนนะก็อุตส่าห์แบบเดินทางมาหาซึ่งมันก็ไกลอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ
อืม ค่ะ
โอ้ยเรารู้สึกมีพลัง
อืมอืม
ใจขึ้นมาทันทีทั้งๆที่เพื่อนก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็แค่นั่งมาหาแต่เรารู้สึกมันเป็นสิ่งที่แบบยิ่งใหญ่สำหรับเรานะตอนนั้นมากๆเลย
ค่ะ
เราก็ใช้สิ่งนั้นเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันก็ยังจะมีอะไรที่ support เราได้ในวันที่แบบโหเรายังไม่รักตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อีฟ
ค่ะ อืม อืม พี่ว่า keyword มันอยู่ที่ตรงนี้แหละว่าการที่เรามี social support หรือมีใครที่ทำให้เราแบบว่าอยู่ข้างๆอะมันคือการที่เรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
พอมันหายไปก็ไม่รู้จะยึดกับอะไรมันก็โคลงเคงโคลงเคงไปได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมเออแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถใช้เป็น social support ได้อาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนอย่างเดียวใช่ไหมคะ เพราะอย่างเจนอะมีเพื่อนคนหนึ่งที่โอเคเป็นอาจจะไม่ได้สนิทมากแต่เขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อนสนิทอะไรเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เขาอะจะสนิทกับพี่เขามากพี่สาวเขามากแล้วครอบครัวเขามากแบบเจนคิดว่าเขาน่าจะแบบ
อืม อืม
priority แรกที่เขาจะนึกถึงน่าจะเป็นแบบพี่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะพี่สาวของเขาอะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นเฉพาะเพื่อน
คือคำว่าโซเชียลมันคือคำกว้างๆ
อืม
แปลเป็นไทยคือสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นสังคมมันก็แปลเปลี่ยนได้หลากหลายคำ คนในบ้าน
อืม
คนในครอบครัวเพื่อน
อืม อืม
ครู ไอดอล
อืมโอ้ไอดอลใช่
ใช้ได้หมดเลยใช่เพราะที่บอกว่าไอดอลเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น social support เราได้คือยุคปัจจุบันเราจะมีภาษาวัยรุ่นก็จะเรียกว่ามีเมนเป็นของตัวเอง
ค่ะ อ่า
อะไรประมาณเนี้ยคือเขา รู้สึกว่าทุกๆที่มันไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยวแต่การที่เขามีไอดอลหนึ่งคนมันทำให้เขาอยากพัฒนาตัวเองเขารู้สึกว่าการที่เขาเห็นไอดอลของเขาเป็นแบบนี้เขาอยากพัฒนาให้วันเนี้ยเขามันดีขึ้นกว่าเมื่อวานอะ
อืม อืม อืม
พี่ว่าอันนั้นมันก็เป็นอันหนึ่งที่เขายึดเหนี่ยวแล้วมันทำให้เขาแบบขับเคลื่อนชีวิตไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ตีความจำกัดแค่ว่าเพื่อนเท่ากับ
อืม อืม อืม
social support เนี่ยค่ะอืม
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวอาจจะมีผู้ฟังบางคนรู้สึกเสียใจหรือเปล่าตัวเองไม่มีเพื่อนไม่ใช่ไม่จำเป็นที่จะต้องเพื่อนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม
อ่าแล้วถ้าโตขึ้นพี่อีฟเราสนิทกับคนเนี้ยมากเลยเอาโตมาอีกช่วงวัยหนึ่งเรารู้สึกเหมือนเราสูญเสียเขาไปเลยไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรแหละแต่มันเสียใจอะ
อืมอืม
เราจะรับมือกับความรู้สึกของตัวเองได้อย่างไรดีคะ
อืม
เหมือนคนอกหักนะ
มันก็คงคล้ายแบบนั้นนะแล้วการที่แบบว่าเคยสนิทเคย มันไม่มีอะไรยั่งยืนและตลอดไปไม่ว่าในความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตามอะไรเงี้ย
อืม อืม
คืออย่างน้องเจนบอกว่ามันเหมือนการอกหักเนาะกับเพื่อนก็เหมือนกันน่ะมันไม่มีอะไรเป็นตัวบ่งบอกว่าทุกอย่างมันจะยั่งยืนไม่มีอะไรที่บอกเราว่าเราจะไม่มีการแตกหัก เพราะฉะนั้นสิ่งแรกถ้ามันเกิดขึ้นมันก็คงต้องทำความเข้าใจในมุมเขาว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนไปมันมีเหตุผลอะไรนะที่ทำให้เราไม่สนิทกันเหมือนเดิมก็ยอมรับ
อืม อืม อืม
เพราะว่าเราเองเราก็ไม่ได้สนิทกับทุกคนตั้งแต่เด็กจนเราโตขึ้นมาถึงทุกวันนี้ได้ทุกๆคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองในการที่เราจะเริ่มแปรเปลี่ยนไปเนี่ย
อืม
ถ้าในวัยพี่อีฟบางทีกับเพื่อนบางคนที่ไม่ได้สนิทกันแล้วเหมือนสังคมเราเปลี่ยนความคิดเราเปลี่ยนเราโตขึ้นเรามีวิธีคิดที่มันต่างกันไปเรื่อยๆการที่เราจะมาคอนเนคกันเหมือนเดิมมันเป็นเรื่องที่ยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นอย่างแรกที่ควรทำความเข้าใจคือมองเหตุผลให้ได้ว่าการที่คนหนึ่งคนเนี่ยแยกจากเราไปอ่ะมันต้องมีอะไรบางอย่างมองในมุมเขาบ้างถ้าเป็นเราเองเราก็คงมีเหตุผลของเราที่เราให้เราไม่ต้องคบกับอีกคนนึงไปอย่างเงี้ยทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองในช่วงแรกมันอาจจะโกรธว่าเพราะอะไรเราเคยโตมาด้วยกันเราเคยผ่านอะไรมาหลายอย่างด้วยกันอะไรเงี้ยโกรธได้ในช่วงแรกเราโกรธแต่ถามว่าโกรธไปแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาไหมพี่ว่ามันคงไม่แต่การทำความเข้าใจเหตุผลและยอมรับกับการที่เราสนิทกันไม่ได้เท่าเดิมอ่ะมันเป็นอันนึงที่มันจะทุกข์ใจน้อยลง
ค่ะ อืม อืม อืม
การที่เราไม่สนิทเท่าเดิมไม่ได้แปลว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้
อืม อืม
มันอาจจะมีอย่างอื่นที่เรายังสามารถแบบพูดคุยกันได้หรือติดต่อกันได้ก็ได้แต่ถ้าเราอยู่บนความโกรธแล้วเรายอมรับมันไม่ได้มันก็มีแต่จะทำให้เราแบบคุยกันไม่ได้แล้วความเป็นเพื่อนก็จะไม่เหลือไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไม่ได้แหละอืม อืม แล้วถ้าอยากจะสร้างความสัมพันธ์ใหม่
อือหือ
ล่ะคะพี่อีฟคือเด็กๆอ่ะคุยง่ายนะมีเพื่อนง่ายโอ้โหย้ายโรงเรียนก็มีเพื่อนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แต่โตมามันเจนรู้สึกโดยส่วนตัวว่ามันยากนะ
อืมอืม
อืม พี่อีฟมีทริคไหมคะอยากจะมีเพื่อนเพิ่ม
ค่ะ
อืม
คือพอเราโตขึ้นมันดูยากขึ้น เวลามีคน หลายๆคนเข้ามาถามพี่ว่าเอออยากมีเพื่อนใหม่จังเลยทำยังไงอะไรเงี้ย
อะ
พี่ก็จะถามเขากลับไปว่าอยากได้เพื่อนแบบไหนหรอเขาก็จะนึกภาพไม่ออกแต่เขาแค่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าอยากมีเพื่อนจังเลยอยากมีความสัมพันธ์กับคนอื่นจังเลยอยากได้เพื่อนใหม่ๆจังเลยแต่บอกไม่ได้นะว่าตัวเองอยากมีเพื่อนแบบไหน คนส่วนมากมักจะตอบว่าอยากได้เพื่อนที่จริงใจอยากได้เพื่อนคุยได้ทุกเรื่องอยากได้เพื่อนที่รับฟังอยากได้เพื่อนที่มองเห็นเรา
อือหือ
เป็นเพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะให้เขามองต่อว่าแล้วตอนนี้เนี่ยไม่มีเลยเหรอหรือเรากำลังมองข้ามใครหรือเปล่า
อือหือ อ่
เออคือบางทีเรามีแค่ความอยากแต่เราไม่มีหน้าตาของสิ่งที่เราอยากได้
อ่า
หรือบางทีเรามีแล้วแต่เรามองข้ามสิ่งที่มันมีอยู่เดิมถ้าเรามองหาแล้วมันมีเราก็กลับไปสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็พยายามให้ค่ากับมัน
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่มีเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะมีใหม่ให้ได้จังเลยเราเองเราก็ต้องออกจาก comfort zone ของตัวเองอะ
อืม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 
การที่เรายิ่งโตเราก็จะคิดว่าทุกอย่างมันจะต้องแบบเป็นอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นใช่ไหมเราก็จะตีกรอบตัวเองอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองว่า ฉันจะต้องคุยกับคนที่คิดเหมือนกันเท่านั้น
อ่า
หรือฉันจะต้องมีเพื่อนที่ชอบเหมือนกันเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ยิ่งโตขึ้นพี่ว่าเรายิ่งต้องเข้าใจและยอมรับความต่างของกันและกันมากขึ้นมันก็จะทำให้เรามีเพื่อนได้หลากหลายประเภทมากขึ้นอะไรเงี้ยคือการที่เจนชอบ
อืม
extreme มากๆใช่ไหมในขณะเดียวกันพี่แบบชอบแบบอะไรที่มันสงบเงียบมากๆแต่ไม่ได้แปลว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้แต่กับบางคนตีกรอบตัวเองว่า
<chuckles> อืม อืม
เราจะต้องมีเพื่อนที่แบบเหมือนเหมือนกันชอบอะไรสืงบสงบแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยการที่คุยกับเพื่อนที่
อ ม
extreme แล้วเราได้มุมมองที่มันหลากหลายขึ้นอ่ะเราก็จะแบบอยากเป็นเพื่อนกับคนหลากหลายประเภทมากขึ้นอย่างเงี้ยเพราะอย่าตีกรอบตัวเองเอาตัวเองออกจาก
อืม
comfort zone หน่อยมันก็จะทำให้เรามีเพื่อนใหม่ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยืค่ะสิ่งสำคัญคือตัวเราเองนี่แหละที่ปิดกั้นโอกาสของตัวเองหรือเปล่าในการที่จะแบบออกไปเจอผู้คนออกไปมองเห็นความแบบเปลี่ยนแปลงของโลกมองเห็นความหลากหลายของคนที่อยู่รอบๆตัวเราอะไรถ้าเรายังปิดโอกาสอยู่การมีเพื่อนใหม่ๆมันก็เป็นเรื่องที่ยากค่ะน้องเจนอืม
อ มอ๋อ ค่ะ จริงค่ะพี่อีฟ
ค่ะ
อย่างล่าสุดเจนไปทริปหนึ่งมาที่เราไปคนเดียวเราน่าเราไม่รู้จักใครเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนแรกๆเรานั่งเราไปแบบเราเก่งอ่ะพี่อีฟนึกออกไหมนึกภาพออกไหมไปคนเดียวเราต้องอยู่ที่นั่นหลายวันแบบ
อืมอืม ค่ะ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เอาไงดีเอาไงดีแต่จริงๆมันเริ่มจากการแค่เรานั่งหน้าตายิ้มแย้มอะพี่อีฟเหมือนแบบดูน่าจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้แล้วก็เริ่มจากการแบบทักทายคนอื่นแล้วอาจจะเขินนิดนึงนะที่ต้องแบบสวัสดีค่ะชื่อ
อืม
เจนนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบเราค่อยๆแบบนั่งเฉยๆแล้วก็ค่อยๆยิ้มและกล่าวคำทักทายอะหลังจากนั้นมันจะเริ่มค่อยๆแบบเหมือนเขาเรียกละลายพฤติกรรมเหรอพี่อีเหมือนมันจะค่อยๆเบนเข้าหากันได้เองอย่างแบบอย่างอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้สนิทเลยหรือแบบอุ้ยเลยตั้งแต่วันแรกแต่รู้สึกว่าเออพอค่อยๆไปแล้วมันได้เองโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม ค่ะ อืมแต่กับบางคนมันเป็นเรื่องที่ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องมองหา สิ่งที่มันแบบสบายใจก่อนคล้ายๆกับว่าถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆแล้วเราอยากมีเพื่อนใหม่เราก็อาจจะต้องมองหาเพื่อนที่แบบ
อืมอืมอืม
เนี่ยได้
อ่า
คนเนี้ยคุยได้
มองหน้าแล้วอะเหมือนมีแบบ
เออ
something ที่แบบ sense มาว่าเอ้ยคลิก
ใช่ใช่แล้วเราก็พอเรามองหาเพื่อนที่เรารู้สึกว่าคุยได้หรือเพื่อนที่เราอยากได้อะมันจะทำให้ง่ายขึ้นในการที่เราจะค่อยๆทำความรู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่ากับบางคนที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเป็นเพราะว่าเขาเองเขาอาจจะมีมุมมองหรือมีทัศนคติอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ามันยากจังเลยที่จะคุยกับคนอื่นแต่การที่เขามีพื้นที่ปลอดภัยหรือมองหาคนที่เขารู้สึก
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
safe safe แล้วเข้าไปมันอาจจะง่ายสำหรับเขามากกว่าอะไรเงี้ยพอมันเริ่มมีหนึ่งเดี๋ยวมันก็คงจะมีสองสามสี่เข้ามาได้ง่ายๆมากกว่าการที่แบบเรานั่งอยู่เฉยๆอืมค่ะ
อืม อืมแต่เข้าใจความแบบความยากความแบบแล้วก็นิสัยของหลายๆคนที่อาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมองภาพออกเลยแล้วถ้าอะท้ายที่สุดเราอาจจะไม่ได้มีคนที่เป็น
อืม ค่ะ อืม
social support เราได้ขนาดนั้นในวันที่เราไม่โอเค เราคงจะต้องหันมาดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งดูแลตัวเองยังไงดีคะพี่อีฟ
คืออาจจะมองเห็นว่ามันไม่มี มองเห็นเรามองเห็นว่ามันไม่มีแต่ถามตัวเองหน่อยก็ได้ว่ามันไม่มีจริงไหม แต่ถ้าท้ายที่สุดแล้วมันไม่มีอย่างเงี้ยพี่มักจะบอกคนไข้หลายๆคนว่า
อืม
แม้เราไม่มีใคร support แต่เรายังมีตัวเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นจะมองหาไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีก็ไม่เป็นไรเลยอย่างน้อยเหลือตัวเราและเราคู่ควรมากกับการที่เราจะมีความสุข
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราเคว้งมากๆบางทีเราต้องทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึก connect กับความสุขได้อีกครั้งหนึ่งด้วยตัวของเราเองหรือทำให้เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยด้วยตัวของเราเองจากการทำอะไรก็ได้เป็นกิจกรรมอะไรง่ายๆก็ได้หรือเป็นสิ่งอะไรง่ายๆก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปโฟกัสว่ามันไม่มีใครที่แบบให้เราพึ่งพิงเลยย้ำว่าเราพิงตัวเองได้
อืม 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 อืม
แล้วอีกอันหนึ่งคือพยายามปล่อยให้ตัวเองได้หัวเราะกับอะไรง่ายๆทำให้ตัวเองได้มีความสุขมีความภูมิใจกับอะไรเล็กๆน้อยๆให้ได้
โดยเหมือนไม่ต้องตั้งเงื่อนไขไว้ใหญ่ไหมคะพี่อีฟสมมุติแบบ
อืม อืม
ต้องมีความสุขเพราะพี่อีฟเอาของขวัญมาให้ต้องมีความสุขเพราะพี่อีฟทักมาหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมอืมมันเหมือนเป็นการผูกติด
อืม
ดีกว่าว่าเราเอาตัวเองไปผูกติดกับคนอื่นแต่ถ้าเราแบบมองสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำว่าอันนี้ก็มีความสุขเอ้ยอันนี้ก็ภูมิใจเอ้ยอันนี้ก็ใจดีกับตัวเองได้เนี่ยถ้าเรามองเห็นเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัวได้อะเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วโลกเนี้ยมันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นแต่มีแต่เรานั่นแหละที่กำลังใจร้ายกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม อืม อืมอื มอะแล้วถ้าอีกกรณีหนึ่งพี่อีฟเพิ่งนึกได้สดๆร้อนๆ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ social support
อืม
เจนโทรไปหาพี่อีฟวันนั้นแล้วบังเอิญไม่รู้ว่าวันนั้นพี่อีฟไม่รู้ทำไมอาจจะเผลอตัดสินเจนหรือพูดประโยคอะไรที่แบบโอ๊ยเรารู้สึกไม่โอเคเลย
อืม
ขอแยกเป็นสองอย่างเราจะ
ค่ะ
คุยกับพี่อีฟยังไงดีแล้วเราจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงดี
คำถามแรกว่าคุยกับพี่ยังไงดีควรประเมินพี่ก่อน
อืม
ว่าพี่พร้อมที่จะฟังไหม
อ่าค่ะ
พี่พร้อมที่จะคุยด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
คือเพราะว่าการที่เราเจอสถานการณ์แย่ๆใน moment ตอนนั้นมันไม่ได้แปลว่าพี่ก็จะไม่เจอเหมือนกันนะ
อืม อ่า
เราดันโทรไปประจวบเหมาะกับช่วงที่อีกคนหนึ่งไม่พร้อมอ่ะมันก็มีโอกาสและมีแนวโน้มสูงว่าเราอาจจะได้คำพูดที่ไม่น่ารัก
อ่า
หรือคำพูดที่มันกระทบใจเราจังเลยเพราะฉะนั้นจะคุยกับเรายังไงจะคุยกับปลายสายยังไงหรือจะคุยกับอีกคนนึงยังไงประเมินเขาด้วยว่าเขาพร้อมไหมใช้คำถามง่ายๆทั่วๆไปก็ได้ว่าคุยได้หรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าเขาบอกเอ้ยคุยได้สบายๆก็ถือว่าเป็นการโอเพนแล้วว่าเขาพร้อมใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าโทรไปเอ้ยตอนนี้แบบกำลังแบบทำอันนี้อยู่แล้วแบบเครียดมากเราเองเราก็ต้องบอกกับตัวเองเหมือนกันว่าอีกคนนึงยังไม่พร้อมนะอะไรเงี้ยแต่อาจจะถามเขาต่อได้ว่าโทรได้เมื่อไหร่หรอเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยเราจะมีช่วงเวลาที่ได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ได้คุยกันอืม
แต่ถ้าสมมติว่าเราโทรไปแล้วเราลืมที่จะประเมินก่อนหรือเราแบบเหมือนข้างในมันท่วมท้นมากๆแล้วเราอยากที่จะเอามันออกทันที
ค่ะ
แล้วเราฟังไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเจ็บปวดจังเลยแต่เราอย่าลืมนะว่าเราต้องไม่เอาความคาดหวังในคำตอบของเขามาวางไว้ตรงนั้นน่ะเพราะถ้าเกิดการโทรไปแล้วเราต้องการแค่คำพูดดีๆหรือเราต้องการแค่อะไรที่มันแบบมันฮีลใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
บางทีเราอาจจะต้องบอกจุดประสงค์เขาก่อน
อืม
ว่าเอ้ยเจนพี่แบบเครียดมากแบบอยากคุยด้วยแล้วอยากได้กำลังใจ โอ้ถ้าเปิดจั่วหัวมาอย่างนี้พี่เชื่อว่าเจนก็คงพยายามให้กำลังใจพี่แทนที่จะพูดทำร้ายจิตใจพี่เช่นเดียวกันถ้าเจนโทรมาหาพี่แล้วเจนบอกพี่ว่าพี่เจนอยากได้แบบคำพูดแรงๆกระแทกให้เจนคิดได้จังเลยแน่นอนว่าพี่ก็ต้องตอบสนองเจนแบบนั้นเพราะฉะนั้นการป้องกันได้ตั้งแต่แรกคือบอกเขาเลยว่าเราอยากได้อะไร
อืม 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 อ๋อ อ่า
โทรไปหรือนั่งคุยกันแล้วแบบว่าไม่มีเรื่องเล่าให้ฟังแต่พอเล่าไปแล้วอยู่ๆเพื่อนพูดขึ้นมามันไม่ตรงใจ
อืม
เพราะเราคาดหวังว่าเขาควรจะปลอบใจแต่ถามว่าคนที่อยู่ตรงหน้าหรือคนที่อยู่ปลายสายเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราต้องการอะไรเพราะฉะนั้นต้องการอะไรบอกเขาเขาจะได้ตอบสนองเราได้อย่างตรงใจแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมาเจ็บปวดกับการที่เราหา
ไม่รู้อืม อืม
social support และเราไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืมอืม
ค่ะ
โอ้วันนี้พอคุยเรื่องเพื่อนได้ทั้งแบบเพื่อนหายไปไม่สนิทเหมือนเดิมรับมือยังไงกับความรู้สึกที่เฮ้ยเหมือนขาด social support ได้ประโยชน์ได้ความรู้
ค่ะ
และจะนำไปใช้ได้เยอะมากๆค่ะพี่อีฟหวังว่าคุณผู้ฟังก็น่าจะได้ประโยชน์ไปใช้ด้วยเหมือนกันนะคะและถ้ามีคอมเมนต์อะไรแลกเปลี่ยนก็สามารถพิมพ์มาได้เช่นเคยแล้วก็สำหรับ
ค่ะ
episode นี้ขอขอบคุณพี่อีฟมากๆเลยค่ะแล้วพบกันใหม่ใน
ค่ะ
episode ถัดๆไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android